ยังไม่กลับบ้านกันอีกเหรอจ๊ะ
ยังจ้า
วันนี้อากาศเย็นนะ เย็นกว่าเมื่อวานแล้วก็มีลม
เย็นเย็น มีลมเย็นสบาย
โอ้ยถ้าเมื่อวานมีลมแบบนี้นี่ชิลมาก
ไม่แต่วันนั้นเอ้ยแต่เมื่อวานน่ะที่เรามาถึงอ่ะมันคือบ่ายมันบ่ายมันเที่ยงไปแล้วไงมันอาจจะต้องดูมันอาจจะเป็นแค่ช่วงเช้า
เฮ้ยวันนี้หนาวเลยนะเนี่ย มันเป็นช่วงเวลา
ใช่ใช่
นี่อากาศดี ตอนนี้ประมาณกี่โมงนะ
ตอนนี้7 โมงจะครึ่งแล้วค่ะอากาศดีมาก
ที่นี่คือระยองนะครับ แหลมแม่พิมพ์
นะครับเด็กๆมาเล่นน้ำตั้งแต่เช้าเลย
เจอทะเลนี่ไม่ได้เลยนะ แต่เช้าเลย
อากาศเปลี่ยนตามไปสองคนเออ
อารมณ์ดีมากเลย อากา
อยู่เมื่อวานถ้าเรานั่งแล้ว
ศเยี่ยมเลย เดี๋ยวเราถ่ายรูปชมวิวกันแป๊บหนึ่งแล้วก็จะไปหาอาหารเช้ากินกัน นกที่ตื่นเช้าต้อง
หากินเอง
หากินเอง อะไรวะ